ดูในไลฟ์ Facebook NBT นะฮะมีน้องอาร์บอกว่าอัปเดตของเที่ยวและของกินล่ะ
ครับ
มาทางนี้นะครับสำหรับสายช็อปสินค้าโอท็อปและสินค้าการเกษตรนะครับแนะนำงานนี้เลยที่ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุงจัดขึ้น กับงานมหกรรมมาเมืองลุง Festival ช็อปฟินกินดีนะนอกจากอาหารท้องถิ่นและสินค้าเกษตรขึ้นชื่อของพัทลุงแล้วนะครับงานนี้ยังจัดให้พี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาสเจรจาหาช่องทางทำการตลาดจำหน่ายผลผลิตอีกด้วยครับ สำหรับงานมาเมืองลุง Festival ช็อปฟินกินมีกินดีนะช็อปฟินกินดี ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทาง เพิ่มโอกาสและสร้างรายได้กับพี่น้องเกษตรกร ผู้ประกอบการสินค้าอัตลักษณ์ ผู้ประกอบการ SME Micro SME และก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดพัทลุงครับ รวมทั้งแสวงหาพันธมิตรธุรกิจทางการค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยนะครับ ภายในงานมีการแสดงและจำหน่ายสินค้าอัตลักษณ์ สินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์ชุมชน OTOP SME แล้วก็สินค้าอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนี้ครับยังมีการจับคู่เจรจาธุรกิจ จัดนิทรรศการของดีของเด่นของจังหวัดพัทลุง การแสดงดนตรี การแสดงศิลปวัฒนธรรม การไลฟ์สดผ่านเพจของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพัทลุง มีการแจกคูปองส่งเสริมการขายเป็นประจำทุกวัน ซึ่งเป็นการสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพัทลุงอีกช่องทางหนึ่งด้วยครับ นายปรีชานวลน้อยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ก็เชิญชวนร่วมกิจกรรมจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร การเจรจาจับคู่ธุรกิจภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพการตลาดเศรษฐกิจดิจิทัล เที่ยวงานชมช็อปชิม อาหารดีมีคุณภาพ เลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดคุณภาพดี จากผลิตภัณฑ์ของชาวจังหวัดพัทลุงวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 10 มีนาคมนี้ งานเริ่มต้นตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง 3 ทุ่ม บริเวณเขาเจียกอำเภอเมืองพัทลุงครับ นี่อาหารละลานตานะครับ ก็สามารถไปเที่ยวชมกันได้นะครับ จะถึงวันที่ 10 มีนาคมนี้ ที่จังหวัดพัทลุงครับ